โอน้ำมันบักแตงโม
อ่าแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีชาวนิวรณ์ทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกม Home sweet home survive อยู่กับน้องมิวมิวนะ ก็เป็นเซอร์ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเลยสำหรับใครที่ได้เห็นน้องแล้วเนี่ย คงจะใจละลายกันน่าดูเลยนะครับ แบบว่า แบบเป็นสาว maid เบิ่มเบิ่มอะไรอย่างเงี้ย
คือลือน่ะ
คือระบบฟิสิกส์เกมนี้นี่มัน มันดีมาก <laughs> คือไม่พูดเยอะแล้วกันนะ ระบบฟิสิกส์มันดีมากๆเลย ให้ภาพมันอธิบายเลยแล้วกันนะ มันจะได้แบบว่าเข้าใจว่ามันมันระบบฟิสิกส์มันดียังไงนะ โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะนอกเรื่องไปมากกว่านี้นะครับสำหรับ skill ของน้องมิวมิวนะครับ หรือว่าน้อง maid เมื่อน้อง maid มีเข็มฉีดยา น้อง maid จะสามารถ heal เพื่อนได้ ก็คือน้อง maid จะทำการเต้นนะครับ เป็นเวลา ห้า วิ แต่ในการใช้ skill ตัวนี้นี่จะไม่สามารถ heal ตัวเองได้นะครับ ต้องหายามา heal เองนะครับ น้อง maid ซึ่งก็เป็นข้อเสียของน้องเลย และอาจจะโดนผีไล่เป็นคนแรกเลยก็ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน gameplay กันเลยว่า น้อง maid จะอยู่รอดหรือไล่แง่ตามไปรับชมกันเลย intro มา เสียงแชทเด้ง ตอนอัดที่ลืมปิดแชท <laughs> ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับเสียงแชทนะ เอออุ้ยเดี๋ยวเขาอัปเดตใหม่หมดเลยนี่ว่ะ มีกล่องทองสวย เดี๋ยวเขาเปิดกล่องทองก่อนละกันนะ คือแบบ ภาพมันสวยขึ้นมากเลยอะตั้งแต่อัปเดตใหม่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงตีนเสียงตีน พายน้ำ อยู่ไหน อยู่ไหน อุ้ยพังตู้ไปแล้วด้วย อุ้ย ไปแล้ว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  หาส่วนดีกว่า สำหรับใน Open Beta สอง นี้นะครับ ในการตั้งพิธีเราจะ สามารถเปิดแค่กล่องทองกล่องเดียวเท่านั้น และก็สามารถทำพิธีได้เลย เพราะว่าเขาจะมีตะปูสังฆวานอนกับถางธูปให้เลยนะครับ แบบเปิดกล่องเดียวแล้วทำพิธีได้เลย ไม่เชื่อดู
ทายะ ลภตา
นี่ไง
คคัจฉทะสัพเพทวะปีศาจโยกาลวกาคาติ
แง่ จากนั้นเราก็สวดไปเลย แบบไม่ต้องเสียเวลาหากล่องทองสองกล่องนะครับ
ทักขันตรปตาทิสวาสัพเพยักขาปลายันติสักกัสสะวาชิราวุธังเวสสุวรรณสะ
แล้วเราก็ต้องมาสุ่มอะไรพวกนี้ไม่ต้องเลย นะ
คทาวุธังอัสสวปัสสะ
ดีโคตรๆอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุสสาวุธังยมนัสสะและยะนาวุธัง
มาไล่ทำไมตรงนี้ล่ะเนี่ย
อิเมทิส
มาไล่กันใกล้จะจัดหาของไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่มีของเล่น นะได้หมัดเอามาทำไมเนี่ยฮะ ตอนท้ายเกมไม่เคยได้เลย เดี๋ยวจุดอุ้ยเสียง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  ไหนไหนอยู่ไหน เพื่อนมาผีตรงนั้นแต่ผีอยู่ไหน อ่าไม่มีงั้นก็อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหเดินมาใกล้ซะด้วยเดินมาใกล้ซะด้วยก็ก็มาดิก็มาดิ มา จะมาจะมวยจะอะไรก็มา จะมาอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันก้อนอะไรอ่ะก้อนขี้มูกขี้มูกติดตูด ขี้มูกติดตูดอุ้ยติดตูด <laughs> ขี้มูกติดตูด ชิบหอยแล้วไง step จุกจุกจุกแบบมั่วๆจุกแบบไม่ได้เรียนมา <laughs> อุ้ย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 ติดสองลูกเลย คิมูติดสองลูกพี่ยูริใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่โอเค stun ผีแล้ว งั้นก็เข้าตู้เลยแล้วกัน เอา stun ตู้มาโว้ยได้เวลาเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองไงเฮ้ยได้ผลได้ผลเจ็ดสิบสองเออ เขาเอา stamina ออกนี่คือเล่นง่ายมากเลย โดดลงมาไหมอุ้ยเกือบสับคอ ยังไงยังไงอุ้ยอุ้ยเขาเขาเปิด ulti เขาเปิด ulti น้ำหนืดน้ำหนืดมันเขียวน้ำเขียวน้ำหนืดเออ ก็มาดิครับก็มาดิครับหยิบยันสามสองหนึ่งแปะเออ เฮ้ยอย่างเอาเลยผีคนนี้ตามไหมวะ ตามไหมโอ้ตามโอเคสงสัยน่าจะแค้นหนัก งั้นก็ขอโดบน้ำไปก่อนแล้วกันนะครับ แง่ซดไปเลย จวด หลุดหรือยังเอ่ย หลุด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 แล้วหลุดแล้วหลุดแล้วแหละโอเคเพื่อนมาเข็มไปแล้วนะครับ เฮ้ยยังตามมาได้อีกเหรอ อืม เขาน่าจะแค้นจัดจัดน่าจะแค้นมากแค้นน้องเมฆคนนี้มาก แง่ ดูระบบฟิสิกส์ <laughs> ดูระบบฟิสิกส์ก่อนแง่ ผีไล่แต่ต้องดูระบบฟิสิกส์นะครับ โอ้ยังตามยังตามเว้ย ยังตามเหรอ ตามมาโดนตีนะโดนตีนะ ตีตันนะอุ้ยเมื่อกี้อะไร
ลงไปแดน
เฮ้ยลงไปแดด <laughs> อะไรของพี่เขา อะไรของน้องเมดอุ้ยตีสองลูกเลย เอ๋ ก็มาดิครับก็มาดิครับจุกจุกล็อกหลบดิจิตอลดิจิตอลล็อกหลบอุ้ยโดนเข้าตู้ก่อน <laughs> จะขีดเอา เปิด ulti ทำไมเปิด ulti ทำไม ulti อุ้ยน้ำมันหนืดน้ำมืดน้ำมันหนืดหนืด โอ้โหผีคนนี้แม่งเอาเอามากเอาเลย <laughs> เขาตามตามเรื่อยๆเลย ไม่คิดจะไปดูพิธีอะไรเลยเหรอ อย่า อย่าลิอาด เอ้ยไม่ให้พังตู้หรอกเด้อ ไม่ให้พังตู้ไม่ให้พังตู้หรอก หยิบ energy กระดกเลยละกันแน่ ฝากด้วยทุกคนฝากด้วย ไปแล้วไปแล้วโอ้โหยังตามมาอีกอะไรเดี๋ยวฮะ มันมีความแค้นอะไรกันนักกันหนากับน้องเมดนะฮะน้องเมดไปทำอะไรให้เพราะแค่ น้องเมดสวยกว่าแล้วมันทำไมอะฮะมันใหญ่กว่าใช่ไหมล่ะ
<laughs> Yeah, boy.
อุ้ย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  ขี้มูกติดขี้มูกติดอุ้ยสองก้อนขี้มูกติดสองก้อนชิบหายแล้วไง ยังไงยังไงอุ้ยกดระเบิดซะด้วย แล้วแบบโคตรแรงเลยดูดิโห เอาหาย หายเลยอุ้ยอยู่ข้างบนข้างบนพังตู้อยู่ พังตู้อยู่ อุ้ยอุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคเพื่อนมาเข็มแล้วครับเดี๋ยวเราไปเอาเข็มดีกว่านะ อ่าได้เวลาอมเข็ม ขอฉีดก่อนละกันนะจะตุยเอาเฮ้ยเดี๋ยว พี่แป้งหน้าแดง ชิปหายเลยไงเอ้ยเดี๋ยวไปหาเข็มให้ดีกว่า เดี๋ยวหาซีโนสแวกแก๊กให้พี่แป้งก่อน โอเคเพื่อนสวดอยู่ เอ้ยนี่ไงเข็มว้าวแจมไปเลย แจมอารมณ์จอพี่แป้งอยู่ไหนอุ้ยพี่แป้งอยู่นี่พี่แป้งอยู่นี่ทำไงดีทำไงดี อมเข็มก่อนเลยแล้วกัน แล้วตรงนี้มียันสวย อุ้ยสามตองแตะเอ๋ มาเอาน้องเมดเปล่าเอาน้องเมดโอเคเอาโอเคตาม มา อยากได้ก็มาเดี๋ยวเราล่อผีออกจากพิธีก่อนนะครับ มาเปล่าอุ้ยตามตามตามสวยมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยตามมาเลย มาเปล่าโอเคมามา ยาวๆบอกเลยว่ายาวๆยาวๆเงย เอ้ยล็อกหลบล็อกหลบสามสองหนึ่งดิจิตอลดิจิตอลเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองเอ้ยเอา <laughs> โดดลงไปทำไมเนี่ย พายน้ำตกหลุมครับ เขาจะขึ้นมาไหม ไม่มาเว้ยโอเค เดี๋ยวเราเอายาไปให้พี่แป้งก่อนดีกว่า อุ้ยพิธีเสร็จพอดีเฮ้ยสวยสวยเลยไม่ต้องใช้เลย skill ของน้องมิวนี่คือไม่ต้องใช้เลย <laughs> อะไรวะเนี่ยรู้สึกเหมือนไร้ประโยชน์แปลกๆนะเดี๋ยวขอพันใจสิงก่อนละกัน ชึบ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 อุ้ยมามาทันอุ้ยมาทันพอดีเธอมาได้ทันเวลาพอดีเนี่ย ไปลุมตีผีกันหมดแล้ว รอน้องเมดด้วยน้องเมดหาของไม่ได้อุ้ยมีแต่ข้าวสาร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาข้าวสารไป ใบผีก่อน เอาข้าวสารใบผี อุ้ยประตูเกิดแล้วตรงนี้เลย เดี๋ยวเปิดหาของก่อนนะ ได้อะไรเอ่ยมับ โอ้ไม่ไหวเอาประคำอุปคำสามเอ้ยสวยเลยมา มา อยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่เอ้ยต่อยไม่โดนอีก มา เดินติดน้ำมาหนืดน้ำมาหนืดอุ้ยต่อยโล่ไปทีนึงชิบหายแล้วไงหมัดฟรี ตีฟรีไปหนึ่ง มาอุ้ยวืดวืดต่อยนะต่อยหน้าพี่ยูริเฉย ไม่นะ เออไม่โดนเลยเว้ยเอ้ยโดนแล้วหนึ่งโดนแล้วหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งมัดอีกหนึ่งมัดเอ้ยร้องไปดิร้องไปดิ ร้องไปดิไม่มีของเล่นเลยไม่มีของเล่นเลยของเล่นอยู่ไหนของเล่นอยู่ไหนโอ้กล่องแดงเปิดไปแล้ว เฮ้ยมียันสวยวางไว้ก่อนเฮ้ยนี่ไงกล่องแดงเปิดเลยแล้วกัน ขอไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหรือประคำไม่ไหวหรือประคำโอ้โหได้ข้าวสารเอ้ยข้าวสารสองไม่เป็นไร ข้าวสารสองประตูอยู่นี่ด้วยเอาเดี๋ยวพี่แป้งไม่นะ โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ ล้างแค้นให้ ล้างแค้น ล้างแค้นเอ้ยป่าไม่โดนเลยเว้ย เดี๋ยววิ่งเข้าไปหยิบวิญญาณแล้วไปชุบก่อนดีกว่า มับเข้าไปมาจิกหัวขึ้นมาแล้ว ตามเปล่าไม่ตามโอเค สู้ไปก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวชุบพี่แป้งก่อนชุบพี่แป้งก่อน แน่ มับเขาให้จังหวะนี้แป้งชุบแป้งแล้ว ได้เวลา hero never die งา อ้าวเอาผีตายก่อนโอเค <laughs> ผีตายก่อนเฉย อุ้ยฉากตายโคตรสวยอะแสงสวยมาก เฮ้ย นึกว่าระบบ อาร์ ที เอ็กซ์ สวยจัดจัด บอกเลยว่าการอัพ patch Open Beta สองนี่คือภาพสวยขึ้นเยอะมากแบบ เหมือนอยู่คนละเกมอ่ะ <laughs> โอเคกดหัวใจให้แต่ละคนนะ สำหรับคลิปนี้ขอไลค์สักคนละไลค์นะครับ และฝากกดติดตามด้วยนะสำหรับคนที่มาดูใหม่ โอเคป่ะเงี้ยขอบคุณครับบ๊ายบาย